อ๋อ
ซีอิ๊วขาว
ที่นี่นะคะ
เขาเขาเรียกอำเภอไหนอะพี่ที่นี่
อำเภอพบพระ
พบพระ
ค่ะ
หมู่บ้านอะไรเนี่ยผมเห็นเดี๋ยวข้างหน้า
ที่เนี้ยเหรอ
เออ
หมู่บ้านอะไรวะ รวมไทยไม่ใช่ไม่ใช่รวมไทย
<laughs>
ที่แฟนนะ
ไม่ใช่อีกชื่อนะ
ที่เขาเขียนอยู่ข้างหน้าว่าอะไรนะ
คีรีราช
อ๋อครับ
ร่มเกล้า
ร่มเกล้าร่มเกล้า
บ้านร่มเกล้า
บ้านร่มเกล้า อำเภอคีรีราชนี่กล้วยทอดครับไฟบานาน่า
อยู่มาตั้งนานแล้วยังอยู่ไม่ได้
จอดพักรับประทานอาหารครับ
อันนี้แถวตลาดนะครับ
กล้วยกล้วยกล้วย
ค่ะเนี่ยตลาด
ไหนกะเพราหมูกรอบเป็นยังไง นี่หมูกรอบโอ้
หมูกรอบ
หมูกรอบน่ากินมากเลย
เออเออ
เอาเอากะเพราหมูกรอบเหมือนกันก็ได้จ้ะ
ก็
จะได้พร้อมทำพร้อมกัน
ได้
สาม
กะเพราหมูกรอบสาม
สามจาน
ไข่ดาวไหม
จุ่นนะ อะไร
ขอดูลีลาหน่อยนะ
อ๋อได้เลยค่ะ
มาดูสูตรอำเภอพบพระ
กะเพรากะเพราเป็นกี่อันนะโอ้กินอะไร
สาม
สาม
เอาไข่ดาว
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันไหนอันนั้นน้ำซุปค่ะ
นะคะเอาไข่ดาวฟองหนึ่งค่ะอูเอาไข่ดาวไหม
ค่ะ
ไม่ครับ
ไข่ดาวไม่สุกนะคะ
อันนี้คือหมูกับพริก
อ๋อหมูกับพริก
ค่ะ
ใส่พริกกระเทียมลงไปก่อนเนาะ
อ๋อไม่นึกว่าจะเห็นภาพมั่ง
ไม่เห็น
<laughs> ผัดก่อนให้หอมแล้วก็ เดี๋ยวก็ อันนี้มาจากไหนคะ
กรุงเทพครับ
อ๋อ
ใส่น้ำซุปเหรอ
คือน้ำซุป
เออแปลกดีเนาะ
ค่ะ
สูตรอำเภอพบพระ
สูตรคนกาญจนบุรี
เอามาจากการเหรอเนี่ย
<laughs>
เออเมืองการนี่เขาผัดงี้จริงๆนะ
ค่ะ
ผมว่าเอ้ยคุ้นๆไปกินร้านอะไรอะครัวอนงทีนึงเขาผัดเงี้ย
อ๋อ
รู้จักรู้จักแกไหมครัวอนง
ไม่รู้จักค่ะ
แต่คือแต่รู้อยู่ใช่ไหมว่ามีร้านนี้อยู่ตรงแยกหนองขาว
อ๋อ ครัวนงนะครัวจะเปิดใหม่หรือไง
เออ
ค่ะ เปิดพัดลมก่อน
อ๋อแล้วก็ไปปรุงท่านนี้เหรอ
ค่ะอันนี้คือเครื่องปรุง
อ๋อเครื่องปรุง
ชูรสรสดี
เออ
น้ำตาล
เออ
ค่ะแล้วก็อันนี้น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ค่ะ ผัดผักให้สุกก่อนแล้วก็
ใส่เนื้อเหรอ
ใส่หมูกรอบ
อ๋อหมูกรอบนี่ไม่ต้องผัดนานเนาะ
ไม่ต้อง นี่ติดพัดลมด้วยถ้าไม่ติดนี่อยู่กันไม่ได้เลยตรงเนี้ย
ฟุ้งเลยใช่ไหม
ขอหมูกรอบหน่อยจ้า ไหน อันนี้จะเอาไป ถ่ายไปไหนคะเนี่ย
เอาไปโชว์เพื่อนๆให้เพื่อนมากินไงเวลาเพื่อนผ่านมาทางนี้เพื่อนจะได้มากิน
อ๋อ อ๋อร้านก็ไม่ค่อย สะอาดมากเท่าไหร่
นั่นแหละมันคลาสสิก
มัน ค่ะ ไม่ใช่เออ
เราก็ไม่ใช่พัตตาคงภัตตาคารอะเนาะ
ไม่ ค่ะไม่ใช่ <laughs> ทุกอย่างเราปิดภาชนะทั้งหมด
อืมดีดีดี
ค่ะแต่ว่า เรื่องร้านมันก็เป็นปกติของชาวบ้านนะ
ครับบ้านๆเนาะ
ชาวบ้านบ้านๆแต่ว่าทุกอย่างคือเราปิดหมด เดี๋ยวเราก็จะใส่แล้วนะ
ครับ
ใส่
เสร็จแล้ว ใส่ใบกะเพราลงไป
อ่า อันนี้ก็ใส่ใบกะเพราแล้วก็เสร็จเลย เอา น้ำหน่อยไหมเป็นน้ำน้ำหน่อยไม่เอาแห้ง
ผัดอะไรอะพี่ ข้าวเหนียวไม่มีนะ
ไม่มีครับมีข้าวเหนียวไหมครับ
หมด
หมด
เรียบร้อย เอาน้ำหยอดหน่อยไหม
เอาพี่แอม
นิดนึง
อ่านิดนึง
อ่า
พี่แอมเลยนะ
เราไปเดินทางนู้นนะครับพี่ มีไข่ดาวฟองหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวก่อน
ไม่สุก
ที่นี่จะขายของไม่แพงมาก
ครับ
ข้าวข้าวผัดกะเพราอย่างนี้ จานละสามสิบบาท
สามสิบบาทเอง
อ่า
เออถูกเนาะ
อ่า ถ้ามีไข่ดาวก็
สี่สิบ
เอออ่ะสามสิบห้าที่เนี่ยนะ
สามห้า ครับ
ถ้าเป็นร้านนี้
ให้ผมไปช่วยเสิร์ฟ
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่กินตอนนู้น
ฮะ
ไม่กินตอนนู้น
กล้วยกล้วย กล้วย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 
พี่ได้ก่อน
คุณจะไปหยิบให้มึงยังไง
ไอ้กู๊ด ไอ้กู๊ดครับ ครับพี่แอนอยู่นั่น
เอ้ยยังถ่ายว่ะโอ้นึกว่ายังไม่ถ่าย ก็เรามากินกันครับ ผัดกะเพราหมูกรอบ อำเภอพบพระครับ สูตรจากกาญจนบุรี โอ้หน้าตา สวย ขอบคุณครับพี่ อะไรเนี่ย
สาวร้านขายเสื้อเนี่ยสวย
ขาวไหนวะ
ข้างเนี่ย
เลย ไม่เป็นไร คน ไม่มีเมียก็ต้องเพ้ออย่างนี้แหละโบ๊ท
อะไรนะ
ไม่มีอะไร ชิมหน่อยสิ อร่อยไหม อือหือ อร่อย มันบ้าน Crispy pork basil นี่ครับ อร่อย มันมี green beans มี crispy pork basil ของพี่เขาอยู่รอไข่ดาวอยู่
ร้อนเหรอ
กินแคปเหมือนจะหมดถุงแล้ว หิว
แต่ร้านบ้านบ้านอย่างนี้อร่อยนะ อร่อยดี เอาพี่ตั้งแต่มาที่กรุงเทพไม่ได้กินข้าวเลย
กินกินตลอด
อืม
กินร้านเดิม
หึ
กิน
กิน
เกาเหลาร้านเดิม
นึกว่าไม่ได้กินอะไรเลย
ช่วงนี้กินเยอะ น้ำหนักขึ้น ข้าวไข่เจียว
เอานี่ของใครอะไข่ดาว
ของหนูของหนูแล้วก็ข้าวไข่เจียว ราดข้าวที่บอกไม่ใส่น้ำปลานะคะเอาแบบ
อร่อย กุ้มเอาเปสนามมาไหม
เต็น
เอาเต็นท์มาเลย เอาแล้วเราจะนอนไหนนอนข้างนอก นอนนอนในป่า
นอนไหน นอนเลย
ฮะ นอนในป่า สุดยอดเลยอร่อยมาก
สามแยกยกอ่ะ
เดี๋ยวมันจะแน่นไปพี่
เก้าร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บน
ขวดละสี่ร้อยห้าสิบ
โลละ เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าห้าเออใช่เพราะว่าเขาขายกันห้าร้อย โอ้ครึ่งขวดยังแพงกว่านี้ โอ้ย จากนั้นปวดตูด มันถึงพันกิโล เที่ยวที่แล้ว เที่ยวที่แล้วเล่นละปวดตูดเลยโอ้โห
อะไรพี่
เที่ยวที่แล้วอะ ไปกลับไม่ไปกลับสองพันกว่ากิโล
เลสเหรอ ไกลไหมพี่ไกลมากเลยที่สุดแล้วใช่ไหม
ที่สุดละ ไปกลับสองพันนี่
ผมไม่โจไม่ได้อะ ผมไปดูให้ อ๋อได้พอดีเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้ครับ
ค่ะ น้ำมันกำลัง
เสด็จเลย
ค่ะ
จากนี่เข้าไปอุ้มผางนี่อีกประมาณกี่โลอะพี่
ร้อยกว่าโลค่ะ
เป็นร้อยเลยเหรอ
ค่ะ
ร้อยร้อยเท่าไหร่วะร้อยสี่สิบร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกกิโล
ทางเป็นไงบ้างพี่
โอ้โห
ขึ้นลงไอ้โค้งไอ้โค้ง
ต้องต้องไปแบบไม่ประมาท
ขึ้นเขาตลอดแล้ว
ทางทาง โหด
โหดกว่าตกเมื่อกี้ที่พาอีกเหรอ
ค่ะโอ้นั่นยังเด็กๆอยู่เลย
เด็กเหรอ ทางดินป่ะหรือว่าเป็นลาดยางละ
<coughs> ลาดยางกับทางแคบ
อืม
ทางแบบคนจะสวนกันนี่ไม่ได้ ต้องไปแบบดีๆอะผัดเรื่อยๆได้ค่ะเขาเปิดแล้ว
แล้วที่ แล้วทีลอซูตอนนี้เข้าเข้าไปเที่ยวได้ไหม สวยเลยใช่ไหม
สวยแล้ว
อันนี้ไปได้เลยไหมครับ
นี่ได้เหรอ
ได้แล้วเอาซอสพริกใส่ให้หน่อย
ไปได้เลยนะ อ๋อเหลือซอสพริก
มานี่
นี่หมูกรอบหมูกรอบนี่ทอดเองเลยใช่ไหมพี่
ทอดเองค่ะ
เอออร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
กรอบเออต้องมีสูตรอะไรเด็ดแน่ๆเลย
ไม่มี ทำแบบธรรมดา
อันนี้เป็นผัดซีอิ๊ว
ค่ะ
ใส่ไข่ลงไปก่อน
ค่ะผัดไทยก่อน
อืม
นี่คือเนื้อสัตว์ ถ้าใส่หมูก็ผัดหมูให้สุกแล้วก็ใส่ไข่ลงไป
อืมได้ได้เหมือนกันเนาะ
ได้ ใส่น้ำมันน้อยๆ
ให้มันหอมเหรอหอมกระทะเหรอ
อะไรล่ะคะน้ำมันนั่นเหรอ
เออ
ก็ถ้าใส่เยอะมันเป็น น้ำเออมันจะมันไงไม่อร่อย ใส่น้อยๆเป็น เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่เอาไม่เอาเส้นเยอะนะ
ครับแล้วก็ไม่ใส่เนื้อสัตว์
ค่ะ แป๊บนึงจ้า อันนี้เราก็จะใส่น้ำลงไป
เออ
เพื่อให้เส้นหมี่นิ่ม
เออ
ค่ะ เอาเส้นหมี่มันแข็ง ส้มตำรอแป๊บนึงจ้า ทำสองคนเองอ่ะไม่ได้จ้าง คนช่วย ก็ทำแบบนี้แหละ
ครับ
ค่ะ นี่คือซีอิ๊วดำ หน่อยนึง ก็ ซอสพริก ชูรสนิดนึง
อืม
ชูรสนี่ถ้าไม่ใส่ก็จะไม่อร่อยนะ
จริงไหม มันจะออกรสยังไงอ่ะ
มันก็อร่อย
มันจะนัวๆเนาะ
ค่ะจะอร่อยแต่ตามร้านอาหารแถวในเมืองนี่คนจะไม่ค่อยกินผงชูรสใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
จะมาทางบ้านเราแล้วก็กินกันเนาะ
กินถ้าไม่ใส่มันก็
จะไม่อร่อย
ไม่อร่อยนี่เนาะใส่รสดีสักนิดนึงใส่ชูรสนิดเดียว
ครับ
นะเอาไปเลยอันนี้คือพริกไทยค่ะน้ำตาลนี่จะใส่ทีหลังเนาะเพราะว่าเส้นหมี่นี่จะจะไม่สุกต้องรอให้เส้นหมี่นิ่ม
พริกไทย นิ่มละ
นะ
ถ้านิ่มเกินมันจะเละใช่ไหม
ถ้าเป็นเส้นหมี่สดนี่มันก็จะเละ
อืม
อันนี้มันไม่ใช่สดคะน้านิดเดียว
แล้วใส่ผักทีหลังเหรอ
ค่ะอันนี้อันนี้คือคะน้า
อืม
อันนี้เป็นคะน้าดอยนะไม่ใช่คะน้าบ้านเรานะ
มันต่างยังไงครับ
คะน้าดอยนี่มันมันจะไม่แข็ง
อร่อยกว่า เออ มันไม่แข็ง
ค่ะถ้าเป็นคะน้าตามบ้านเรานี่มันจะต้นมันแข็ง
แข็งโป๊กกินไม่ได้นะ
ค่ะต้นมันแข็งค่ะ
อันนี้คือเสร็จแล้ว
ยัง
ยัง
ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลอ่ะ
ลองใส่น้ำตาลสุดท้าย
ค่ะแล้วก็มีข้าวภูเขาเงิน
อ่าข้าวภูเขา
ใส่มากเลยโอ้ไม่เอาค่ะฟักทองเยอะเลยที่บ้านเนี่ยแล้วก็กระเทียมเจียวนี่เอ้ยกระเทียมเจียวนิดนึง
เออกระเทียมเจียวหน่อย
ค่ะอันนี้ผัดแบบไม่ใส่น้ำมันเยอะนะ
เออ
ถ้าใส่น้ำมันเยอะมันจะเยอะไม่อร่อยแล้วเราก็ใส่น้ำตาล
สุดท้ายใส่น้ำตาล
น้ำตาลนิดนึง
อืม
กินหวานไหมคะเนี่ยคนสั่งกินหวานไหมคะ
คนการกินหวานนะ
ไม่ไม่ใช่คนที่เขาสั่งเนี่ยกินหวานไหมไม่หวานมั้งนะ
หวานอยู่หรอกเขาชอบหวานหวานเป็นคนหวาน
อ๋อเป็นคนไม่ใช่คนหวาน
อืม อ่อนหวาน พอแล้ว
มาหยิบจานกระเบื้องให้ลูกแล้วใกล้เสร็จแล้ว โอ้ยหน้าตาสวย
โอ้สุดยอด
นี่เส้น
ต้มตำเจ้านั้นเขารออยู่
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ว่างๆเนี่ยผมมาสมัครเป็นลูกมือให้นะเนี่ยนะ
เกือบไหม้เลยอ่ะ เกือบไหม้เลยอ่ะ
อืม นิดหน่อย
เพราะมันเป็นเส้นหมี่ เอามะนาวหน่อย ถ้าเราใส่น้ำมันเยอะมันจะไม่ติดกระทะไม่ไหม้
โอเคนี่เสร็จแล้ว ทำข้าวหมูกรอบ
เอาเอาอะไรนะ
สวยเวอร์ในฟงในเฟซนี่
เนี่ย
ค่ะ
การเหรอ
ค่ะเป็นคนเมืองกาญก็ต้อง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองค่ะ ไม่ต้องเอาเผ็ดมากนะ
อยู่ติด อยู่ติดทางรถไฟไหม
อยู่ทางไปเอราวัณ
เอราวัณ
น้ำตกเอราวัณ
อ๋อก็เข้าไปทางสังขะเนาะ
เออเออ ไปทาง ศรีสวัสดิ์
อืม
ไปน้ำตกเอราวัณอ่ะ
แถวนั้นนาเยอะนี่
ค่ะก็พอมี ได้ยังไม่เคยไปเที่ยวใช่ไหมคะ
ไปแต่สังขบุรียังไม่เคยไปศรีสวัสดิ์สักที
อ๋อ อ๋อ ลองไปน้ำตกสวย อันนี้คือ
อันนี้คืออะไร
มะขามเปียก
มะขามเปียก น้ำปลา
น้ำปลา แล้วก็ น้ำตาล
น้ำตาลปิ๊บ
เอาเอาปูไทยเหรอคะหรือเอา เอาอะไรดี
เกี๊ยวตำแตง
แตงหมูยอ หรือจะเอาไข่ปู ผมไม่ได้สั่งอะไร
พี่ตำแตงอะไรนะครับ ตำแตงอะไรนะ ตำแตง
โอ้ปูโอ้ตายแล้วใส่น้ำตาลเยอะ เดี๋ยวนึกว่าจะ เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา เอาออกมา
อ๋อถ้าเกิดใส่ผิดนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
เอามันหวานอ่ะ
อ๋อมันจะหวานพอใส่ปลาร้าเข้าไปมันก็ไม่เข้าแล้วเนาะ
ค่ะ ไม่เข้าต้องเป็นพริกแห้งด้วย
พริกแห้งอย่างเดียว เออไว้เป็นสูตรเว้ย
แล้วก็พริกสดนิดหน่อย
พริกสด
แล้วก็กระเทียม
เจียวเปล่า
<laughs>
พี่เอาไข่เอาไข่เจียวอีกแบบเปล่าอีกอีกอีกอะไรนะ
อีกจานหนึ่งเนาะ
อีกใบหนึ่งให้พี่เอาข้าวด้วยไหม
ครับไม่เอา
เอาแต่เอาใบเอาแต่ใบมัน
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ผมมานี่ขายดิบขายดีเลยนะ
<laughs> ใช่เอาเอาไข่เจียวใบหนึ่งด้วย อันนี้เอาใหม่ มะขามเปียก
อ่าปรุงใหม่
ค่ะปรุงใหม่ ไม่เอาหวานมากเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็น้ำตาลนิดนึง
อ๋อเมื่อกี้ใส่ไปเยอะเกิน
คิดว่าเป็นส้มตำไทย
เออฮะไอ้
อันนี้คือ
แป้งนัวหน่อย
ค่ะ อร่อย ปลาร้า
อืม
ปลาร้าก็
ปลาร้านี่ปรุงเองไหม
ไม่ซื้อค่ะ
ซื้อมา
ปลาร้านี่ของคนแถวนี้
ปลาร้าของของตากเหรอ
ของเมืองเหนือ ของคนเหนือทำ
เขาใช้ปลาอะไรอ่ะ
ปลารวมๆตัวเล็กๆน้อยๆ
เออปลาน้อยๆเหรอ
ค่ะ
ไม่เหมือนปลาร้าอยู่การเนาะ
ค่ะ ปลาร้าเมืองกาญอร่อย แล้วก็ จะใส่
อร่อยดิมันติดน้ำอ่ะ
ถั่วฝักยาวนิดนึง
อืม มะเขือหน่อย
มะเขือเทศนิดนึง แล้วก็ กินปลาไม่รู้เนี่ย
เอ่ออะไรมะเขือเขียวเหรอ มะเขือเปราะ
กรอบๆ ครบ มะนาวนิดนึง
อืม เปรี้ยวมากก็ไม่ดีเนาะ
ค่ะปลาร้า
แต่ไม่มีมะกอกใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีมะนาวแทน
มะนาว
แล้วก็สอดแตงลงไป
แตงกวา ไม่ต้องปอก
เออ นี่ เออรู้เรื่อง ของแท้เลยเนี่ย
<laughs> ของแท้เลย คนแถวนี้ก็จะกินกันแบบนี้เนี่ย ร้านหรูๆไม่มี มี นู่นข้างล่าง
แม่สอดนู่นเนาะ
ค่ะ
เย็นๆอากาศเริ่มเย็นยังนี่หนาวแล้วเหรอ
หนาวหนาวหนาว เริ่มหนาวหน่อย
อุ้มผางหนาวกว่านี้ไหม
ๆหนาวกว่าสิคะ
เหรอ
เพราะว่ามันอยู่ติดภูเขา
แล้วอยู่นั่นเขาพูดภาษาอะไรกันอ่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นคนเหนือเนาะ
ฮะ
เหนือ คนเหนือ
เขาพูดเขาเขาพูดคำเมืองเหรอ
เยอะ พูดเหนือ ไม่ใช่คำเมืองก็ไม่แท้นะ จังหวัดตากเนี่ย
อืม
เพราะทางอุ้มผางเนี่ยมันจะติดไอ้นี่แล้ว จังหวัดกาญ ติดกัน
มีพูดพม่าไหม
มี พม่ากะเหรี่ยง
มีหมด
มีหมดทุกเผ่า
เออดีมันรวมกันอยู่ตรงนั้นเนาะ
แต่ที่เนี้ยเผ่าคนเผ่าเยอะมาก
ที่ไหนที่พบพระ
ที่เนี่ย ที่เนี่ย
ตาก
ที่นี่อ่ะที่อยู่เนี่ย
เออส่วนใหญ่เป็นเผ่าอะไรอ่ะ
มีคนมง มีเผ่ามง มีลีซอ มูเซอร์ ยาว จีน คนไทย เยอะ มีหลายเผ่า มีไทยใหญ่ มีมอญ มี ชิมหน่อยไหมคะ
แต่ ชิมชิมแต่แต่เขาพูดแต่คือเวลาเขาสื่อสารกันเขาพูดกลางใช่ไหม
พูดกลาง
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกเขาเองเขาก็พูดภาษาเขาอะ
อืม
เอาเอามือเลยไหม
มือเลย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันไม่ใช่แตงอันนี้มันเป็น <laughs> หยิบหยิบผิด
ขาดอะไร
อือหืออร่อยละ
ฮะ
อร่อยละ
พอแล้วนะคะ
อืม เยี่ยม
ตามแตง อืมเรียบร้อย
โอเค
สวยงาม
ของพี่ได้ยังอ่ะ ไม่ได้ ไปเอาให้
เอาเอาผักแก้ไหมคะมี มีแต่แตงกวาถั่ว
เรียบร้อยนะพี่นะ
ได้อยากไข่เจียวโอ้ยทำไมใส่จานเนี้ย
ได้ครับ ด้านนี้เป็นไรพี่มันเหรอ
อ๋อกล้วยกล้วยทั้งหมดเลยค่ะมันไม่มี
แล้วทำไมแยกอ่ะ
ก็อันนู้นทีหลัง
อ๋อ
ขึ้นอันนี้ขึ้นก่อนอันนี้ขึ้นทีหลัง
นี่พี่เข้าใจดีพี่เขาค่อยๆชิมฟรี
ค่ะ
เรามาชิมกัน
วันหน้ามาเที่ยวจะได้แวะมาซื้อ
ใช่ อือหือ นี่สูตรเมืองกาญนี่ใส่อะไรบ้างเนี่ย ทำไมอร่อยอย่างนี้
อร่อยนะ
อืมใส่น้ำตาลใช่ไหม
ค่ะใส่แป้งใส่น้ำตาลใส่มะพร้าว
โอ้มีมะพร้าวด้วย
ค่ะ
เออหวานหวานเนาะ
เออ อร่อยเนาะ แป้งงอไอ้กล้วยงอมนะเนี่ยกล้วยแบบเนี้ย
ก็สุกแล้ว
แต่ว่าเขาทอดให้มันกรอบ
อืมดีดีดี เอาฝากร้านนิดนึงร้านอยู่ตั้งอยู่ตรงไหนผมอธิบายให้เพื่อนเพื่อนมาไม่ถูก
ที่นี่เหรอคะ
ถึงพบพระปุ๊บเออพบพระปุ๊บ คีรีราชใช่ไหม
ตรงเนี้ย
หมู่บ้านอะไรนะ
คีรีล่า คีรีล่า
อืมคีรีราชมันจะมีป้ายหมู่บ้านหรอกอะไรนะรักพบรักอะไรนะ
พบพระ
ร่มเกล้าเออ
อ๋อลมเกล้า เนี่ยลืมหมู่บ้านทุกทีแล้วลืมชื่อ
เออ
อันที่เนี่ยก็ชื่อหมู่บ้านร่มเกล้าพุทธเกษมร่มเกล้า ร่มเกล้า
จะมีภาษาจีนหรอกเนาะ
สหามิตร สหามิตรอะไรนี่
อืมโอเค เข้ามาปุ๊บ ร้านจะอยู่ตรง เลยร้านน้ำหวานโมบายมาหน่อยนึงอยู่ขวามือ
ค่ะ
จะมีแม่คนสวยอยู่คนนี้โบกโบกเลย
ร้านกล้วยทอดมีร้านเดียว
เออร้านกล้วยทอด